กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้บทเรียนของเราก็คือการสร้างเพลงใน Suno AI ค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเจอกับหน้านี้เลยที่จะเป็นหน้า Home นะคะ เรามาพูดถึงแท็บต่างๆ ดีกว่า ทางด้านซ้ายนะคะ จะมี Home นะคะ ก็จะเป็นในการเห็นนะคะผลงานของคนที่ใช้ Suno AI นะคะ เอามาเผยแพร่ค่ะ ต่อมาคือ Create นะคะ ที่เราจะใช้ในเร็วๆนี้ก็คือการสร้างเพลงค่ะ ต่อมาคือ Library นะคะ ก็คือเมื่อเราสร้างเพลงเสร็จแล้วนะคะ เพลงที่เราถูกใจก็จะถูกจัดเก็บไว้ใน Library ค่ะ แล้วก็ Explore นะคะ Explore นี่คือการค้นหานะคะ แนวเพลงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวแปลกๆ หรือว่าแนวที่มีความพิเศษเฉพาะตัวค่ะ เราจะมาพูดในเรื่องของนะคะโปรในการใช้ Suno AI นะคะสำหรับใครที่อยากจะใช้ Suno AI นะคะ ในแบบที่พิเศษกว่าปกตินะคะ ก็สามารถใช้ได้นะคะ มีทั้งหมด 3 แบบเลย ทั้งแบบฟรีนะคะ ที่สามารถสร้างเพลงได้ทั้งหมด 10 เพลงต่อวันค่ะ แบบโปรนะคะจะใช้มีค่าใช้จ่ายนะคะคือ 10 เหรียญค่ะ แล้วก็แบบพรีเมียมนะคะก็คือ 24 เหรียญต่อเดือนค่ะ ซึ่งเพลงนะคะก็จะจำนวนเพิ่มขึ้นตามเงินที่เราจ่ายไปค่ะ ค่ะสำหรับการเริ่มสร้างเพลงนะคะ กดไปที่ Create ได้เลยค่ะก็จะมีให้ใส่นะคะรายละเอียดแล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเขียนว่าให้ใส่เนื้อหรือว่าไม่ใส่เนื้อเพลงนะคะ เราอยากได้เป็นดนตรีเฉยๆเราก็กดได้เลยค่ะสำหรับ brief วันนี้เราจะเป็นเพลงประกอบวิดีโอที่ให้ความสนุกสนานแล้วกันค่ะ Create กันเลยค่ะ ซึ่งการกด Create 1 ครั้งนะคะ ก็จะได้เพลงมาทั้งหมด 2 เพลงค่ะ แล้วก็ได้มาทั้งหมด 2 เพลงนะคะ อย่างตอนนี้ชอบเพลงแรกมากเลย อยากจะเก็บไว้นะคะ ก็กดไปที่ 3 จุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย สามารถโหลดได้ทั้งแบบวิดีโอแล้วก็แบบเสียงอย่างเดียวนะคะ จะลองโหลดเป็นแบบเสียงอย่างเดียว ถ้าเพลงไหนนะคะที่เรากดดาวน์โหลดเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ใน library ของเราค่ะ กลับมาดูกี่ครั้งก็จะได้เพลงกลับมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อันนี้อยากจะแอบกระซิบนิดนึงว่าถ้าสมมุติว่าเราถูกใจเพลงไหนมากๆนะคะ แล้วเราอยากให้เพลงมันยาวขึ้นนะคะ แต่ว่ามีเนื้อร้องนะคะ เราก็แค่เพิ่มเนื้อร้องเข้าไปอีกนะคะ ก็จะได้เพลงที่เป็นจังหวะเดิมทำนองเดิมดนตรีเดิมนะคะ ให้ยาวขึ้นได้อีกค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการใช้ Suno AI ในการสร้างเพลงประกอบนะคะ เดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยเราจะใช้ Suno AI นะคะร่วมกับ ChatGPT นะคะในการสร้างเนื้อเพลงแล้วก็สร้างเพลงขึ้นมา 1 เพลงนะคะ ให้กับทุกๆท่านได้ดูกันค่ะ